เอาละครับเราไปดูกันครับว่าตอนนี้ความพร้อมของกกตในการทำงานเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับพูดคุยกับท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งท่านแสวงบุญมีครับตอนนี้ท่านพร้อมอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ท่าน ท่านรองค่ะ ก็ต้องถามอย่างนี้แหละค่ะว่า ณ วันนี้ความพร้อมของกกต.ในการทำงานที่จะถึงวันที่ ยี่สิบแปด นี้ ภายใต้สถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ด้วยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับคือถ้าเราพูดถึงความพร้อมจริงๆมันพร้อมตั้งแต่ก่อนที่ครม.จะประกาศให้มีการเลือกตั้งคือเรามีการเตรียมความพร้อมไว้ก่อน
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อความพร้อมตามแผนเนี่ยทุกอย่างก็เป็นไปตามแผนก็เหมือนกับว่าในช่วงเวลานี้ทำอะไรจนถึงณวันนี้ก็คืออีกสองวันจะลงคะแนนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราก็มีความพร้อมแล้วก็ในวันลงคะแนนก็พร้อมที่จะดูแลให้ประชาชนได้ใบออกเสียงเลือกตั้งทั้งในเรื่องการอำนวยความสะดวกและความมั่นใจในความปลอดภัยในสถานการณ์โควิดครับ
ครับ
ค่ะ
ความปลอดภัยในสถานการณ์โควิดด้านสาธารณสุขเราดูแลกันยังไงครับมีขั้นตอนกระบวนการยังไงที่ที่จะเป็นรูปธรรมให้ประชาชนสามารถมั่นใจได้เวลาไปใช้สิทธิ์แล้วจะไม่ติดโควิดครับ
ครับก็เราเรียกหน่วยเลือกตั้งแล้วว่าหน่วยเลือกตั้งปลอดภัยมั่นใจใช้สิทธิ์นะครับซึ่งได้
อืม
ร่วมมือกับทางกระทรวงสาธารณสุขในการออกแบบหน่วยเลือกตั้งให้เป็นไปตามมาตรฐานก็คืออย่างเช่นลดจำนวนผู้ใช้สิทธิ์ลงเหลือหกร้อยคนต่อหน่วย
ค่ะ อืม
มีจุดเว้นระยะ หนึ่งจุดห้า หรือถึงประมาณสองเมตร
ค่ะ
มีอสมสองท่านในแต่ละหน่วยในการตรวจวัดอุณหภูมิคัดกรองนะครับแล้วก็มีการล้างมีเจลแอลกอฮอล์ล้างมือก่อนในระหว่างลงคะแนนและหลังลงคะแนนเนี่ยสี่จุด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทำความสะอาดอุปกรณ์เช็ดปากกาหีบโต๊ะหีบบัตรอะไรพวกนี้ที่ที่เกี่ยวข้องนะครับ
ค่ะ
ครับ
อยู่ตลอดเวลาก็ประชาชนถ้าไม่มั่นใจจริงๆก็ต้องมั่นใจนะครับ
ครับ
กับสำนักงานเนี่ยมั่นใจแ
ครับ
ค่ะ
ต่ถ้าถ้าบางคนอาจจะอนามัยนะครับก็สามารถเอาปากกา
อ่า
อืม
ไปด้วยตัวเองก็ได้ครับขอแต่ขอให้เป็นปากกาสีน้ำเงินนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับอ่า
ก็กรณีนิดหนึ่งครับท่านกรณีที่วัดอุณหภูมิซึ่งผมได้ยินเมื่อกี้จากทางสถานีว่าถ้าถ้าการคัดกรองวัดอุณหภูมิได้
เกิน
ปกติก็จะเข้าช่องปกติ
อ่า ค่ะ
ถ้าเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า เราก็จะมีที่ลงคะแนนพิเศษซึ่งอยู่ข้างกันนั่นแหละครับ
ครับ
อ๋อ
ก็จะมีคนมาอำนวยความสะดวกท่านไปนั่งรอแล้วก็จะมีคนมาพิสูจน์ตัวตนว่าเป็นท่านจริงแล้วก็การรับบัตรแล้วก็การหย่อนบัตรอีกที่เฉพาะ
อ่า ค่ะ
หีบของของของที่พิเศษนี่ครับผมครับ
ค่ะ
ครับ
อ่าครับ
ก็คือต้องมีต้องจัดเจ้าหน้าที่สำหรับดูแลกลุ่มพิเศษที่มีอุณหภูมิเกินโดยเฉพาะเลยใช่ไหมคะ
ก็คือเจ้าหน้าที่กปนเก้าเก้าท่านนี่แหละครับแต่ว่าถ้ามีกรณีอ่าเคสพิเศษเขาก็จะมาเขาจะแบ่งเจ้าหน้าที่สองคนมาดูแลตรงนี้ครับ
อ๋อ
ครับ
ผมครับ
ค่ะ
อ่าครับแล้วรถโรงพยาบาลพยาบาลอะไรถ้าจะประสานในกรณีที่มีเหตุฉุกเฉินนี่เป็นยังไงบ้างครับในแต่ละพื้นที่
ค่ะ
คือถ้าถ้าโดยคือกับกับกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้ประสานกันทุกเรื่องนะครับไม่
ครับ
ค่ะ
ว่าจะเป็นเรื่องไหนแต่ว่าถ้าเกิดเหตุแบบนั้นเราก็คงจะมีการเตรียมพร้อมทุกทุกหน่วยเลือกตั้งนะครับมีมีการประสานงานกันอยู่ตลอดเวลาครับผมครับ
ค่ะ
ครับ เจ้าหน้าที่ได้รับวัคซีนครบกันหรือยังฮะ
ถ้าถ้าถ้าเป็นกปนหรือที่อยู่ตามตามอ่าตามหน่วยเลือกตั้งเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็น่าจะถ้าน่าจะได้รับวัคซีนครบครบแล้วนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ผมขอเรียนเรื่องปัญหาวัคซีนนิดหนึ่งที่มีข่าวว่าคนผู้มีสิทธิเลือกตั้งต้องฉีดวัคซีนอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
จริงๆการเลือกตั้งเนี่ยคนที่จะไปเลือกตั้งได้คือผู้มีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้าม
ครับ
เรื่องฉีดวัคซีนไม่ฉีดวัคซีนเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แต่ว่ามีมาตรการรองรับพวกเรื่องพวกนี้ครับ
ครับ
จริงๆเป็นคนละเรื่องกันครับไม่ไม่ได้เกี่ยวกับว่าจะไม่มีสิทธิ์หรือไม่มีสิทธิ์ครับผมครับ
ค่ะ ก็คือฉีดหรือไม่ฉีดก็สามารถไปใช้สิทธิ์ได้
ครับ
แล้วเดี๋ยวไปผ่านกระบวนการคัดกรองที่หน้าหน่วยเลือกตั้งเอาตามที่ได้เรียนแจ้งไปเมื่อสักครู่นี้แล้ว
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
เอ๊ะแล้วพื้นที่ไหนครับที่เป็นพื้นที่ที่เราจะต้องมีการจับตามองเป็นพิเศษครับในการเลือกตั้งครั้งนี้ครับ
การเลือกตั้งอบตนะครับซึ่งเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุดนั่นก็คือว่าทั้งผู้สมัครและผู้มีสิทธิเลือกตั้งเนี่ยแทบจะรู้จักกันทุกคนเพราะเป็นคนในหมู่บ้านเนี่ยนะครับจึงมีลักษณะพิเศษก็คือมีความมีการแข่งขันที่ค่อนข้างจะเข้มข้นทุกพื้นที่เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เราจึงจึงมีมาตรการในการที่จะดูแลพื้นที่เกี่ยวกับการทำให้การเลือกตั้งสุจริตและเที่ยงธรรมและก็ประสานกับทางฝ่ายบ้านเมืองก็คือฝ่ายปกครองหรือตำรวจเนี่ยนะครับในการดูแลความปลอดภัยนะครับ
ค่ะ
ก็ก็จะให้ความสำคัญกับให้ความสำคัญกับทุกพื้นที่เราจะมีชุดเคลื่อนที่เร็วสองร้อยสี่สิบชุดอยู่ทั่วทั่วประเทศมีผู้ตรวจการการเลือกตั้งประสานงานกับฝ่ายปกครองหรือตำรวจดูแลพื้นที่ครับผมก็เลยเน้นไปทุกพื้นที่ครับเฉพาะการเลือกตั้งอบตนี่ครับผมครับ
ค่ะ คงต้องถามย้ำท่านรองเลขาอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าถ้าไม่สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ต้องทำยังไงกันบ้าง ย้ำสักนิดหนึ่งค่ะ
ถ้าถ้าไม่ในวันเลือกตั้งนะครับ
ค่ะ
ถ้าทราบก่อนถ้าทราบก่อนว่าท่านมีภารกิจในวันเลือกตั้งท่านก็แจ้งก่อนล่วงหน้าก็
ค่ะ
เหลืออีกสองวันถ้าที่จะแจ้งล่วงหน้า
ค่ะ ก็คือวันนี้กับพรุ่งนี้
หรือ
ค่ะ
วันเลือกตั้งแล้วมาทราบว่ามีภารกิจจริงๆท่านก็ยังมีสิทธิ์แจ้งภายหลังอีกเจ็ดวันก็คือวันที่ยี่สิบเก้าจนถึงวันที่ห้าเนี่ยครับยังแจ้งได้อีกครับถ้างั้นท่านก็จะถูกจำกัดสิทธิ์ครับฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
อืม
แล้วข้อพึงระวังในวันเลือกตั้งล่ะครับ ข้อห้ามข้อที่อ่าต้องพึงระวังสำหรับผู้ที่จะไปใช้สิทธิ์นะครับ
ผู้ใช้สิทธิ์ก็คืออย่างแรกก็ขอก็คืออย่างคืออย่างแรกคือการเตรียมตัวไปใช้สิทธิ์ก็อย่าลืมบัตรบัตรบัตรประชาชนนะครับที่เป็นหลักหรือบัตรอื่นที่ทางรัฐออกให้ก็มีรูปถ่ายท่าน
ค่ะ
ส่วนเรื่องข้อการหาเสียงก็คืออย่าหาเสียงในวันเลือกตั้ง
อืม
หลังหลังหลังหกโมงของวันก่อนเลือกตั้งจนถึงวันสิ้นสุดการเลือกตั้งอย่าหาเสียง
ค่ะ
เดี๋ยวเหมือนอย่าไปกดกดแชร์กดอะไรในในในอะไรเนี่ยที่ที่ในสื่อโซเชียลนะครับยกตัวอย่างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเมื่อไปเลือกตั้งเสร็จนะครับ อย่าไปฉีกบัตรอย่าไปทำให้บัตรชำรุด
อืม ค่ะ
อย่านำบัตรออกอย่านำบัตรเอามาโชว์ให้คนอื่นเห็นว่าเลือกใคร
ค่ะ
อย่าถ่ายเอามือถือถ่ายรูปบัตรเนี่ยครับคือสิ่งที่ต้องพึงระวังซึ่งก็มีข่าวอยู่ทุกครั้งที่มีการเลือกตั้งนะครับไอ้เรื่องแบบนี้ครับผมครับ
ค่ะ ค่ะ นะคะ
ครับ แล้วถ้าเกิดพี่น้องประชาชนพบเห็นการทุจริตการเลือกตั้งเนี่ยจะแจ้งเบาะแสได้ที่ไหนครับ
แจ้งจริงๆช่องทางแจ้งเบาะแสนะครับก็ อย่างผมขอแนะนำแอปของสำนักงานสองแอปที่สำคัญนะครับ
ค่ะ
ครับ
แอปแรกก็คือแอปไปเลือกตั้งคือแอปอำนวยความสะดวกก็คือแอป Smart Vote
อืม
ครับ
ท่านเอาเลขประจำประจำตัวประชาชนสิบสามหลักกรอกเข้าไปท่านจะรู้ว่าท่านอยู่ หน่วยอยู่หน่วยเลือกตั้งที่ไหนลำดับที่เท่าไหร่เลยครับท่านมัน
ค่ะ
ครับ
เป็นเรื่องสะดวกอันที่สองก็คือแอปอ่าสมาอ่าตาสับปะรด
ค่ะ
ครับ
เป็นการให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการทำให้การเลือกตั้งเป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรมคือการแจ้งเบาะแสนะครับ นอกจากแอป ตาสับปะรดก็มีการแจ้งช่องทางทางเว็บไซต์
ค่ะ
ทาง งานกลุ่มงานอำนวยการสำนักกฎหมายคดีงานศูนย์ปฏิบัติการข่าว สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดหรือง่ายๆครับจำเลขหนึ่งสี่สี่สี่ก็สามารถแจ้งได้อันนี้สะดวกมากครับจำสี่ตัวนี้ครับผมครับฮะ
อืม ค่ะ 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 แล้วสุดท้ายท่านมีอะไรอยากจะฝากพี่น้องประชาชนที่เตรียมตัวจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งอบต.กันในวันที่ ยี่สิบแปด นี้ไหมคะ ข้อห่วงข้อกังวล
ครับ
ค่ะ
ครับเอ่อด้วยด้วยด้วยที่เลือกตั้ง เอ่อห่างห่างมาพอสมควรนะครับ ก็ ครั้งนี้ก็เป็นการเลือกตั้ง หลังรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันประกาศใช้ก็อยากให้ประชาชนนะครับไปทำให้การเมืองและการเมืองของท้องถิ่นนะครับซึ่งสัมพันธ์กับชีวิตกับประชาชนอย่างใกล้ชิดนะครับถ้าท่าน
ค่ะ
อยากให้ท้องถิ่นท่านเจริญท่านก็ไม่ติดอะไรก็ให้ไปเลือกตั้งวันที่ยี่สิบแปด พฤศจิกายนเนี่ยนะครับตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาทางกปน.และก็สำนักงานกกต.และก็ผู้ที่เกี่ยวข้องรออำนวยความสะดวกท่านอยู่ครับผมครับ
ค่ะค่ะ
ครับ ครับวันนี้ขอบคุณท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งท่านแสวงบุญมีที่มาพูดคุยกันครับ วันนี้ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ